รุ่นนี้นะคะเปลี่ยนหน้าปัดได้หลากหลายและแน่นอนนะคะสามารถเปลี่ยนหน้าปัดเป็นรูปของตัวเราเองได้ด้วยอ่านี่เป็นคำถามยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ดีไซน์เนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบนาฬิกาทรงกลมคลาสสิกนะคะเอาตรงๆเลยนะมันดูไม่เป็นแบบสปอร์ตซะทีเดียวนะคะมันสามารถที่จะดูแล้วเป็นแบบใส่ไปเที่ยวก็ได้อะไรก็ได้นะคะดีมากๆ วันนี้ Maimo Watch R นะคะอยู่ในมือเราเรียบร้อยบอกเลยว่ากล่องนี้หรูหรามากจริงๆเป็นยังไงไปดูรีวิวกันทันกันพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
กลับมากับ Maimo Watch R นะคะรอบนี้นี่โอ้โหดูดูกล่องก่อน กล่องคือดีมากนะคะคืออย่าอย่าออกแบบแต่ผลิตภัณฑ์นะกล่องนี่คือมีผลมากๆเรารู้สึกว่าเวลาเราหยิบผลิตภัณฑ์ที่มันมีกล่องแบบสวยๆอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันสวยมันน่าใช้นะคะตัวนี้นะคะ Maimo Watch R สเปคจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันค่ะสำหรับสเปคของตัวนี้นะวัยรุ่นทุกคนเนี่ยจะเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยดูดีมากนะคะแม้ว่าราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็รุ่น จี พี เอส เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่บอกได้เลยว่าหน้าตานั้นดูดีมากนะคะน้ำหนักเบานะคะสวมใส่ลงไปเนี่ยตัวสายยางต่างๆเนี่ยเวลาอยู่ที่ข้อมือแล้วเนี่ยไม่รู้สึกระคายเคืองเลยนะคะทำดีมากๆทางแบรนด์ Maimo นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ตั้งโดย เจ็ดสิบ ไมล์นะคะตัวนี้เนี่ยเราจะคุ้นเคยบนกล้องติดบนรถยนต์ใช่ไหมคะแต่อันนี้เนี่ยนะคะตัว Maimo เนี่ยอยู่ในเครือเดียวกันแล้วก็อยู่ในเครือของ Xiaomi Ecosystem นะคะทำออกมาได้ตามมาตรฐานและก็คุณภาพตัวนี้หน้าจอนะคะขนาดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะคะเป็นจอแบบ แอล ซี ดี Display นะคะตัวนี้ Touch เนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆนะคะก็จะเห็นว่ามันก็จะไม่ไม่หน่วงเท่าและก็คือมีความลื่นไหลมากขึ้นแต่อาจจะไม่ได้เร็วปื๊ดป๊าดกระชากใจมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้รุ่นนี้นะคะเปลี่ยนหน้าปัดได้หลากหลายและแน่นอนนะคะสามารถเปลี่ยนหน้าปัดเป็นรูปของตัวเราเองได้ด้วยอ่านี่เป็นคำถามยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้มีความทนทานนะคะตัวนี้นะคะบอกว่าทำมาจากสแตนเลสนะคะน้ำหนักเบามีความเงางามนะคะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบนาฬิกาทรงกลมคลาสสิกนะคะเอาตรงๆเลยนะมันดูไม่เป็นแบบสปอร์ตซะทีเดียวนะคะมันสามารถที่จะดูแล้วเป็นแบบใส่ไปเที่ยวก็ได้อะไรก็ได้นะคะดีมากๆรุ่นนี้นะคะมีโหมดออกกำลังกายนะคะทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก แบบรวมถึงกีฬาแปลกๆที่เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีในนาฬิกานะคะเช่นยูโดคาราเต้นะคะมวยไทยนะคะหรือว่าเป็นพวกเทควันโดกระโดดเชือกเนี่ยก็มีเหมือนกันวอลเลย์บอลนะคะแล้วก็ตัวนี้กันน้ำนะคะในระดับ ห้า เอ ที เอ็ม นะคะมีการวัดการอัตราการเต้นของหัวใจนะคะมีการวัดออกซิเจนภายในเลือดต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็น basic feature นะคะแล้วก็มีพวกการฟังเพลงต่างๆนะคะสามารถฟังได้จากในเครื่องเช่นกันทั้งหมดนี้นะคะเปิดตัวราคาที่เราได้กล่าวไปตอนแรกนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าเป็นรุ่น จี พี เอส จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะจากการเราได้ลองใช้งานมานะคะสิ่งแรกที่เราประทับใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่อึด มากๆนะคะนี่น่าจะเป็นจุดเด่นที่สุดของนาฬิการุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะคะ Maimo Watch R เนี่ยนะคะเป็นนาฬิกาที่ออกดูแนวแบบมันมันลำลองอ่ะมันแบบมันไม่สปอร์ตแบบกีฬาจ๋าๆซะทีเดียวนะคะถือว่าโอเคแล้วก็การแจ้งเตือนเนี่ยสามารถแจ้งเตือนแอปพลิเคชันต่างๆได้นะคะเราสามารถเลือกแอปพลิเคชันแล้วก็เลือกโปรแกรมต่างๆได้เลยเพียงแต่ว่าเราจะไม่สามารถตอบได้เฉยๆนะคะก็คือเราสามารถอ่านได้เช่นอันนี้ YouTube นะคะนดุดเห็นไหมเห็นแดงๆไหมเนี่ย YouTube สามารถดูการแจ้งเตือนได้ทั้งหมดตามแอปพลิเคชันที่เราต้องการเลยนะคะ ยู ไอ สวยงามดีนะคะเวลา Messenger เองเนี่ยก็จะมีรูป Messenger ขึ้นมาเวลามีรูป Gmail ก็จะมีรูป Gmail ขึ้นมาเวลามี YouTube เนี่ยก็จะมี YouTube เนี่ยขึ้นมาเช่นกันนะคะดังนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าความสวยงามในการใช้งานเนี่ยเราถือว่าใช้ได้นะออกแบบมาได้ดูน่าใช้ดีแล้วก็ความหน่วงที่คุณคิดว่ามันจะกึกกึกกึกเนี่ยอันนี้มันก็จะดีขึ้นมาแบบเป็นเท่าตัวเลยเหมือนกันก็คือมันใช้ได้เลยนะคะมันโอเคมากๆการตอบกลับมันตอบไม่ได้แล้วเพราะว่าฟีเจอร์ราคาประมาณนี้เนี่ยอ่านได้เนี่ยก็โอเคอยู่แล้วพิมพ์ตอบกลับไม่ได้แล้วก็เราลองทดสอบนะคะด้วยการรับโทรศัพท์เวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ยนะคะเราจะไม่สามารถรับสายได้นะคะเราจะได้แค่ตัดสายกับปิดการแจ้งเตือนเท่านั้นเองนะคะอันนี้เนี่ยก็เพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยมันไม่มีตัวของไมโครโฟนให้ดังนั้นเราจะไม่สามารถที่จะกดรับสายแล้วก็พูดคุยแบบนี้ได้นะคะทำได้แค่ตัดสายทิ้งไปกับปิดให้มันแบบไม่แจ้งเตือนต่อผมสั่นๆมาแบบเรากำลังประชุมอย่างเงี้ยเราก็ปิดแจ้งเตือนได้มันจะเป็นรูปคล้ายๆกับลำโพงกากบาทเราก็กดตึ๊บมันก็จะหยุดไปนะคะอันนี้ก็จะแจ้งให้ทราบตามนี้จุดเด่นสำคัญจริงๆอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายที่เราได้พูดไปนะคะว่านาฬิกาแบบนี้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นหลักด้วยนั่นเองค่ะการออกกำลังกายนะคะอย่างที่พูดไปว่ามันจะมีสองรุ่นด้วยก็คือมีรุ่นที่มี จี พี เอส แล้วก็ไม่มี จี พี เอส นะคะการออกกำลังกายเนี่ยก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยกว่าแบบนะคะเยอะมากๆและเราจะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายด้วยน้ำหนักของนาฬิกาที่เบาเนี่ยจะทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยมันดูแล้วคล่องตัวเราชอบนะคือเรารู้สึกว่าถ้ามันมันหนักเกินไปอ่ะมันก็ก็ไม่ได้นะคะอันนี้มันน้ำหนักค่อนข้างเบามากๆจริงๆมันเป็นนาฬิกาที่น้ำหนักเบาจัดๆเลยนะคะแล้วก็สายต่างๆเนี่ยเราลองทดสอบดูนะคะก็คือเหงื่อเหงื่อก็ไม่กัดนะไม่รู้สึกว่ามันกัดหรือว่าเจ็บหรือว่าคันหรือว่าแสบอะไรเหมือนกันนะคะทำสายออกมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันรวมถึงการใส่ว่ายน้ำนะคะสามารถใส่ว่ายน้ำได้เลยนะคะเพราะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็น waterproof แบบ ห้า เอ ที เอ็ม นะคะก็เอาไปใช้งานได้ในเรื่องของการว่ายน้ำต่างๆครอบคลุมทุกสถานการณ์ในการใช้งานเลยนะแม้ว่าช่วงนี้นะคะในเรื่องราวของโรคระบาดนะคะอย่างโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยก็กำลังจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นในในอีกไม่นานนี้สักเท่าไหร่แล้วนะคะอัตราการวัดออกซิเจนภายในเลือดของเราเนี่ยก็ยังมีความสำคัญอยู่เพราะว่ามันไม่ได้วัดแค่ว่าเรามีออกซิเจนในเลือดเท่าไหร่ยังไงบ้างแต่มันสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าเรานั้นพักผ่อนเพียงพอหรือไม่นะคะหรือว่ามันมีอาการยังไงมันเหนื่อยล้าแบบไหนตัวนี้มี เอส พี โอ ทู นะคะในการวัดออกซิเจนเนี่ยภายในเลือดของเราได้นะคะอันนี้เราลองกดวัดดูนะคะซึ่งเซนเซอร์ของเขาเนี่ยการวัดจะใช้เวลาอยู่นิดหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้ไม่ได้นานมากตอนนี้มีอยู่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนอนดึกไปสักหน่อยหนึ่ง นะก็อาจจะเห็นว่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะในการวัดต่างๆเนี่ยก็เราไม่รู้ว่ามันตรงแค่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจะเอาวัดให้ตรงจริงมันอาจจะต้องวัดเทียบกับตัวอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์จริงๆจังๆเลยแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์มันเป็นเพียงแค่การ check up นะคะแบบหรือว่าการตรวจสอบแบบพื้นฐานนะคะทั่วไปว่าอัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยมันมันมากไปหรือว่ามันน้อยไปยังไงบ้างนะคะเอาเป็นว่าเราไม่สามารถฟันธงได้ละกันนะคะว่าวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันจะแม่นระดับไหนหรือเลเวลไหนที่คุณต้องการเพราะว่าถ้าอยากจะแม่นจริงๆเนี่ยเราคิดว่ามันต้องเป็นอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์แล้วแหละถ้าอยากจะแม่นจริงๆนะอืมนี่อันนี้ บี พี เอ็ม นะดูตอนนี้เก้าสิบห้านะพูดเยอะเอาจริงใครว่าการพูดไม่เหนื่อยปะโธ่ จริงไหม สำหรับตัวของหน้าปัดนะคะก็นี้ก็เปลี่ยนได้เยอะเลยเห็นเขาว่าเปลี่ยนได้เป็นร้อยๆอย่างแต่ว่าเราคิดว่าที่หลายๆคนน่าจะชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของการใส่นะคะในตัวของหน้าของตัวเองหรือว่ารูปที่เราต้องการเนี่ยลงไปได้นะคะในกล่องนะคะก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยให้กับเรานะคะเป็นแท่นชาร์จแบบ touch นะคะแบบแตะลงไปตึ๊กนั่นเองก็อันนี้ก็แถมมาให้ในกล่องเลยนะคะตัวเรือนเนี่ยเราว่าตัวนาฬิกาเนี่ยอย่างที่พูดเลยนะคะว่าเราว่าจุดเด่นจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักแหละเบาจริงๆนะคะแล้วก็สวยจอใหญ่นะคะแบตเตอรี่เนี่ยใช้อย่างยาวนานรองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะคะแล้วก็รองรับตั้งแต่ Android เวอร์ชันหก รวมถึง iOS เวอร์ชันสิบ ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะจริงๆก็ได้เป็นมือถือปัจจุบันทั้งหมดแล้วแหละนอกจากนั้นเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมนะว่าพวกสมาร์ทวอชพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยได้ใช้แต่จริงเราใช้บ่อยมากคือฟีเจอร์การค้นหาโทรศัพท์เวลาเรากดปุ๊บนะคะมันจะค้นหาโทรศัพท์ของเราว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ นี่ ดังแล้ว นะคะ เป็นต้นแบบนี้นะคะคือเคยไปไหมแบบหาโทรศัพท์ไม่เจอเพราะโทรศัพท์มันไม่ได้ติดข้อมือเราใช่ไหมเราก็ใช้พวกนี้ในการค้นหาได้นะคะรวมถึงใช้เป็นพวกรีโมทคอนโทรลนะคะในการถ่ายภาพต่างๆนะคะอันนี้ก็เอาไว้ใช้ได้นะคะไม่ต้องไปแบกบลูทูธที่เป็นตัวของอ่ารีโมทคอนโทรลไปอีกนะคะก็ใช้ตัวโทรศัพท์ได้เลย
และสำหรับใครที่สนใจ Maimo Watch R นะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่หน้าร้านด้วยนะคะ อันนี้เป็นสาขาที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ที่ร้านวิรัตมาลีนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ซื้อ Maimo Watch R เนี่ยเขามีแถมทางด้านของเสื้อยืดเนี่ยให้ฟรีด้วยนะคะ รวมถึงสายเนี่ยให้เราอีกหนึ่งสีด้วย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ลองไปตรวจสอบที่หน้าร้านดูได้เลยนะคะ
สรุปเลยนะคือสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าถามเราก็คือเราชอบน้ำหนักเบาชอบที่จอเขาใหญ่แล้วก็ชอบที่แบตเขานานมากๆแบตเตอรี่ค่อนข้างทนมากนะทั้งที่เราเนี่ยคือเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เครื่องหลักเลยซึ่งมีการแจ้งเตือนกันแบบเป็นแบบเป็นบ้าเป็นหลังมากๆเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ได้ในระดับเกินอาทิตย์แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเรานะคือเกินเพราะเราใช้มาแบบ หก เจ็ด แปด วันแล้วมันเกินอาทิตย์แน่ๆตอนนี้มันเหลือแบตอยู่มันชาร์จไปครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้มันเหลืออยู่หกสิบสองอะแบตตอนเนี้ยนะคะเยอะมากทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหเป็นนาฬิกาที่แบตเตอรี่ค่อนข้างทนมากจริงๆนะคะการแจ้งเตือนก็โอเคนะคะจุดพิจารณาก็คือแต่ด้วยราคานี้ไม่รู้จะเรียกว่าจุดพิจารณาหรือเปล่าแต่เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือมันพิมพ์ตอบกลับไปไม่ได้มันรับสายไม่ได้แค่นั้นเองนะคะนอกนั้นก็สามารถใช้งานได้หมด จี พี เอส นะคะในราคาที่เพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเนี่ยนะคะก็ทิศทางก็ถือว่าแม่นยำใช้ได้อาจจะมีเป๋ๆไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมๆก็ยังถือว่ารู้ว่าเราไปวิ่งไปในทิศทางประมาณไหนนะคะนี่คือรีวิวนาฬิกา Maimo Watch R นั่นเองใครอยากได้ก็นี่เลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเริ่มต้นถ้าเป็น จี พี เอส เนี่ยก็ สองพั พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเพิ่มอีกสามร้อยบาทเท่านั้นเองโอเคนะคะคุณผู้ชมหวังว่าจะชอบกันนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาฟันดี้ราตรีสวัสดิ์โอยาสมิค่ะบ๊ายบาย